ตอนที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ความตื่นเต้นของโมโรซานี่คือพลังที่แท้จริงของหลัวเหอหรือ ตี้ฟูสังเกตหลัวเฟิงด้วยความอยากรู้อยากเห็น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นชุดคลุมสีดำและใบหน้าสีทองของหลัวเฟิง ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมด ในการสืบหาความลับของสวรรค์ เขาสามารถรวบรวมข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ด้วยการเห็นด้วยตาของเขาเอง ตี้ฟูใช้รูปแบบการเคลื่อนไหวเพื่อปรับแต่งร่างกายของเขา ร่างกายของเขาเป็นรูปแบบการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ ไม่ว่าเขาจะไปที่ใดพื้นที่กว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นเป็นขอบเขตอิทธิพลของรูปแบบของเขา ซึ่งสามารถรวบรวมข้อมูลที่ละเอียดอ่อนได้มากมาย ที่ใดที่หลัวเหอไปความว่างเปล่าก็จะตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน พลังชีวิตของเขาสูงกว่าของข้าและตี้หยาน ตี้ฟูตัดสินใจทันที ชีวิตใดๆรวมถึงเม็ดทรายหรืออนุภาคใดๆก็ตาม จะต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันในฐานะตัวพาความว่างเปล่า แต่แรงกดดันอาจจะมากหรือน้อยก็ได้ พลังชีวิตประกอบด้วยร่างกายและจิตวิญญาณ ในการชักนำการก่อตัวของตี้ฟูหลัวเฟิง ดูเหมือนจะเป็นเทพฟากฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งที่ส่งผลกระทบต่อความว่างเปล่า มีอิทธิพลมากกว่าที่ตี้ฟูและตี้หยานมาก ในแง่ของพลังชีวิต ในบรรดาจักรพรรดิทั้ง สิบสอง องค์ มีเพียงจักรพรรดิหมิงเท่านั้นที่ไม่ด้อยไปกว่าเขา จักรพรรดิฟูยืนยันประเด็นนี้ แน่นอนว่าเขาแยกจักรพรรดิชิงออกไปโดยสัญชาตญาณจักรพรรดิชิงได้ก้าวข้ามขอบเขตสูงสุดไปแล้ว และร่างโคลนของเขาได้ออกไปสู่โลกภายนอกแล้ว จิตใจของจักรพรรดิหมิงนั้นได้ก้าวข้ามระดับราชาเทพไปแล้ว และเขาฝึกฝนต้นกำเนิดของสสารระดับการขุดค้นสายเลือด หุ่นหยวนของเขายังสูงกว่าด้วยซ้ำ ร่างกายของเขายังทรงพลังที่สุดในบรรดาจักรพรรดิทั้ง สิบสอง องค์อีกด้วย ในสายตาของจักรพรรดิฟูจักรพรรดิมากกว่าครึ่งหนึ่งจาก สิบสอง องค์จะต้องถูกสังหารตายหมด หากพวกเขาต้องเผชิญหน้าจักรพรรดิหมิงตัวต่อตัว ขณะนี้ในความคิดของจักรพรรดิฟูพลังชีวิตของบุรุษผู้แข็งแกร่งในชุดดำหน้าทองนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจักรพรรดิหมิงเหนือกว่าจักรพรรดิอีก สิบเอ็ด องค์อย่างสิ้นเชิง จักรพรรดิกำลังสังเกตเสื้อคลุมสีดำนี้หรือไม่ จักรพรรดิหยานไม่สามารถมองเห็นความจริงของหลัวเฟิงได้ แต่เขาคุ้นเคยกับจักรพรรดิฟูเป็นอย่างดี และสามารถบอกได้ในทันทีว่านี่คือการสังเกตอย่างระมัดระวังของจักรพรรดิฟู ข้าเดาผิดหรือเปล่าจักรพรรดิฟูและเสื้อคลุมสีดำไม่คุ้นเคยกันล่ะ หลัวเฟิงเดินเข้ามาหาในขณะนี้ และกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ พระองค์หนึ่งคือจักรพรรดิที่ปกครองดินแดนโบราณหยานเฟิงในปัจจุบัน และอีกพระองค์หนึ่งคือจักรพรรดิพระองค์แรกในอดีต นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกับชายเสื้อคลุมดำ จักรพรรดิหยานยังกล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบกับท่านเสื้อคลุมดำ มันช่างเป็นเรื่องที่พิเศษจริงๆ จักรพรรดิฟูกล่าวชื่นชม บรรยากาศการพบปะระหว่างทั้งสองฝ่ายค่อนข้างดี หลัวเฟิงกล่าว ข้านำผลแห่งความฝันพันผล ซึ่งเป็นวัตถุดิบชีวภาพ สายเลือดหุนหยวนแห่งอาณาจักรขั้นสูงสุดมา ท่านนำมาด้วยหรือไม่ ข้านำมันมาแน่นอน จักรพรรดิฟูกล่าว ครั้งนี้จักรพรรดิฟูฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย และต้องการแลกวัสดุจากศพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลไม้ชนิดนี้ จักรพรรดิหยานกล่าวและยังใส่ใจกับการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออก และลมหายใจของจักรพรรดิฟูและหลัวเหออีกด้วย จักรพรรดิมองดูจักรพรรดิหยานและกล่าวว่า แท้จริงแล้วข้าเป็นผู้รับผิดชอบตามความเห็นของจักรพรรดิคนอื่นๆ วัตถุดิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้ว วัตถุดิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถนำไปแลกกับผลไม้พันฝันของข้าได้ หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้อเสนอของเผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามนั้น เพียงพอที่จะเทียบเท่ากับวัตถุดิบศพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบสมบัติ จักรพรรดิโบกมือ แล้วถุงอวกาศสีดำก็ปรากฏขึ้นถุงนั้น ถูกเปิดออกและภายในนั้น มีซากศพขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตสายเลือด หุ่นหยวนแห่งอาณาจักรสูงสุด หลัวเฟิงหยิบกล่องสมบัติออกมาด้วยการพลิกมือของเขา เปิดกล่องสมบัติและข้างในมีผลไม้พันฝัน ทั้งสองฝ่ายตรวจสอบสินค้าพร้อมกัน หลัวเฟิงเข้าไปในถุงอวกาศด้วยความคิดแวบหนึ่ง เพื่อมองดูอย่างใกล้ชิด วัสดุศพของสิ่งมีชีวิตสายเลือดหุนหยวนแห่งอาณาจักรสูงสุด แม้ว่าจะมีเพียงซากศพจำนวนเล็กน้อย แต่เมื่อจิตมองเห็นก็จะรับรู้ถึงรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นได้ อนุมานได้ง่ายๆ ว่าวัสดุศพคิดเป็นเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของร่างกายทั้งหมด วัสดุเหล่านี้มาจากสัตว์สามหัวจริงๆ และพวกมันทั้งหมดได้รับการปลูกฝังในท้องถิ่นบนทวีปต้นกำเนิด หลัวเฟิงตัดสินใจ ทั้งหมดเป็นวัสดุจากศพประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือผลไม้พันฝันจริงๆ จักรพรรดิก็ยืนยันเช่นกัน ไม่มีปัญหา มาแลกเปลี่ยนกันเถอะ จักรพรรดิฟูโบกมือ และถุงอวกาศก็บินไปหาหลัวเฟิง หลัวเฟิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และกล่องสมบัติก็บินไปหาจักรพรรดิฟูด้วย ทั้งสองฝ่ายระมัดระวังและกังวลเรื่องการปล้นมาก เมื่อหลัวเฟิงปล้นจักรพรรดิฟู ต้องเรียกจักรพรรดิที่เตรียมตัวพร้อมมาหลายคนแน่ จักรพรรดิหลายคนจะร่วมมือกับการจัดทัพของจักรพรรดิฟู และล้อมหลัวเฟิงไว้ หลัวเฟิงก็พร้อมที่จะระดมสมบัติลับของหอคอยดวงดาวในตัวเขาเช่นกัน เมื่อเขาเริ่มเขาจะจองจำจักรพรรดิฟูและจักรพรรดิหยานในหอคอยดวงดาวทันที สมบัติเหล่านั้นบินไปหากันโดยไม่มีการเล่นตุกติกใดๆ เยี่ยมมาก หลัวเฟิงเอื้อมมือไปหยิบถุงอวกาศขึ้นมา หากมีสมบัติสี่ชิ้นอาณาจักรโบราณหยานเฟิงของเรายินดีที่จะรับซื้อให้เสมอ จักรพรรดิฟูเก็บกล่องสมบัติไปเช่นกัน ธุรกรรมดังกล่าวประสบความสำเร็จและทั้งสองฝ่ายก็โล่งใจ ฮ่าฮ่า ถ้ามีสมบัติอยู่ข้ามักจะเจรจากับทั้งห้าฝ่ายและผู้เสนอราคาสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ หลัวเฟิงอารมณ์ดี งั้นข้าไปก่อนนะ ท่านเสื้อคลุมดำ ข้าอยากถามอีกคำถามหนึ่ง ทำไมท่านถึงได้สังหารราชาทั้งสามของอาณาจักรอาหารหรือ ตี้หยานถามขึ้นอย่างกระทันหัน หลัวเฟิงเหลือบมองเขาพร้อมกับยิ้ม ถ้าท่านต้องการที่จะสังหารจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยหรือ หลังจากพูดอย่างนั้นแล้วหลัวเฟิงก็ก้าวไปข้างหน้า แสงสีดำวาบแล้วหายไป ชายผ้าคลุมดำคนนี้มีอารมณ์ร้ายเหลือเกินนะ ตี้หยานกล่าว ด้วยพละกำลังที่แข็งแกร่งแน่นอนว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้าย ตี้ฟูกล่าว ไปกันเถอะ ตี้ฟูจากไปเขาจำเป็นต้องส่งผลพันฝันไปยังคลังสมบัติของเผ่า หากบรรพบุรุษยินยอมตามคำร้องของเขา เขาจึงจะนำผลพันฝันไปได้ ตี้หยานยืนอยู่ที่นั่นขมวดคิ้วเล็กน้อย รู้สึกเหมือนว่าพวกเขาไม่ค่อยคุ้นเคยกันนัก ตี้หยานรู้สึกสับสนเล็กน้อย และชายเสื้อคลุมดำนี้ไม่สนใจข้าเลย ตี้หยานสามารถตัดสินความหุนหันพลันแล่นในคำพูดนั้นได้ น่าสนใจ ตี้หยานยิ้ม เมื่อเจ้าปรากฏตัวขึ้นแล้ว ข้าจะได้รู้ตัวตนของเจ้าในที่สุด จากนั้นเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และกลับสู่เมืองหยานดูของเขา เมืองหูหยาง ห้องอันเงียบสงบของพระราชวังของท่านเจ้าเมือง หนึ่งในชั้นแรกของหอคอยแห่งดวงดาว ที่นี่หลัวเฟิงหยิบวัสดุศพออกมาจากถุงอวกาศ ซากศพขนาดใหญ่จากสัตว์สายเลือดหุนหยวนแห่งอาณาจักรสูงสุดทั้งสามกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่นี้ และกองทับถมกันเหมือนภูเขาเขาสีเงินขาวขนาดใหญ่ มีความยาวนับล้านล้านกิโลเมตร พวกมันทั้งหมดได้รับการปลูกฝังในท้องถิ่นในทวีปต้นกำเนิด หลัวเฟิงรู้สึกพอใจมาก เมื่อเขาตรวจสอบสินค้าก่อนหน้านี้ ทันทีที่เขาเห็นมันเขาก็ตัดสินว่าความสามารถที่มองไม่เห็นและไม่มีเฟสของเขา ตราบใดที่โครงสร้างภายในได้รับการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งมีชีวิตจากสายเลือดต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลเหล่านี้มีสติปัญญาและขอบเขตที่ต่ำ แต่พวกมันทั้งหมดสามารถแสดงความแข็งแกร่งขั้นสูงสุดได้ ร่างกายนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ ดวงตาของหลัวเฟิงกำลังลุกไหม้ โฮ่ เฮ้ย อาร์ค มีวิญญาณขนาดใหญ่สามตนควบแน่นอยู่บนท้องฟ้าเหนือซากศพเหล่านี้ นี่คือความประสงค์แห่งเลือด มันคือเจตนารมณ์ที่เหลืออยู่ของชีวิตอันโกลาหล แหล่งที่มาของสายเลือดของสัตว์สามหัว หนึ่งหัวมีลักษณะเหมือนสัตว์ที่มีกีบและกรงเล็บแปดอัน หนึ่งหัวมีลักษณะเหมือนงู และอีกหัวมีลักษณะเหมือนสัตว์มีขน หลัวเฟิงไม่สนใจเจตนารมณ์ที่เหลืออยู่เหล่านี้ ร่างกายเพียงลำพังก็น่ากลัวยิ่งกว่า รูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดที่เราฝึกฝนมา หลัวเฟิงยืนอยู่ตรงหน้าร่างงูขนาดใหญ่ ร่างนี้ยาวกว่าหนึ่งล้านล้านกิโลเมตร หลัวเฟิงสังเกตอย่างระมัดระวัง มันมีระยะ ยี่สิบสี่ ระยะทุกสิ่ง และระยะสามโลก หลัวเฟิงรู้สึกทึ่งเมื่อเขาเห็นมัน สิ่งที่ข้าเห็นมีแค่เจ็ดระยะเท่านั้น เหมือนกับหลัวเฟิงที่มองไปที่เส้นทางสายหนึ่ง เมื่อมองจากหลายมุมก็มีหลายระยะ ดังนั้นหากใครก็ตามสามารถบรรลุหนทางที่สมบูรณ์และฝึกฝนมันอย่างเต็มที่ ก็มีความหวังว่ารูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดจะมีลักษณะหลายแง่มุม ยิ่งมีการปรากฏมากเท่าไรร่างกายก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ยี่สิบสี่ ระยะและรูปแบบเป็นหนึ่งในระยะของเส้นทางที่สมบูรณ์ของต้นกำเนิดของชีวิต สิ่งมีชีวิตสายเลือดเฉาหยวนเหล่านั้นที่มีความแข็งแกร่งเท่ากับระดับที่สองของราชาเทพ นั้นโดดเด่นอยู่แล้ว หากพวกมันสามารถครอบครองรูปแบบ ยี่สิบสี่ เฟส ได้ข้าไม่สามารถหาใครที่มีคุณสมบัติทั้งสองอย่างนี้ได้เลย อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตสายเลือดหุนหยวนแห่งอาณาจักรขั้นสูงสุดเหล่านี้ โดยทั่วไปจะมีลักษณะหลายประการ สัตว์ที่มีกีบหลายอันกรงเล็บ และเขาเดียวตัวนี้ ข้ามองค์เห็นว่ามันมีลักษณะครบทั้งหกอย่าง ข้ามองค์เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่มีขนฟูตัวนี้ มีลักษณะเด่นทั้งสิบประการ หลัวเฟิงตกตะลึง เมื่อเขาเห็นมัน สิ่งมีชีวิตตัวนี้น่าจะสามารถเดินทางข้ามเวลาต่างๆได้อย่างง่ายดาย และมันสามารถมีขนาดใหญ่หรือเล็ก หรือมันสามารถกลืนโลกได้ โดยทั่วไปแล้วยิ่งร่างกายมีลักษณะทางกายภาพมากขึ้นเท่าใด ก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น สิ่งมีชีวิตที่มีกีบหลายอันกรงเล็บหนึ่ง เขาอันหนึ่งนี้ ฝึกฝนได้ยากกว่าเล็กน้อย หลัวเฟิงคิด แต่ตอนนี้ข้ารู้จักแค่รูปแบบ ยี่สิบสี่ ขั้นตอน เพียงหนึ่งเดียว และข้ายังต้องเข้าใจรูปแบบอื่นๆ อีกห้ารูปแบบด้วย แต่ละรูปแบบมีหนึ่งเฟส และเราต้องเข้าใจส่วนประกอบทั้งหมดของทั้งหกเฟส และใช้รูปแบบไร้รูปแบบ และไร้รูปร่าง เพื่อแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกีบและกรงเล็บหลายอัน และเขาเพียงอันเดียว สัตว์จำพวกงูและสัตว์มีขนนั้นยิ่งยากกว่ามาก หลัวเฟิงสังเกตสสารของสิ่งมีชีวิตสามประเภท หก ขั้นตอน เจ็ด ขั้นตอน และ สิบ ขั้นตอนบางส่วนทับซ้อนกัน โดยรวมแล้วสสารเหล่านี้สามารถเปิดเผย สิบห้า ขั้นตอนได้อย่างสมบูรณ์ การได้เห็นวัตถุจริงด้วยตาของเจ้าเอง มันรู้สึกแตกต่างจากการนั่งสมาธิที่เต่าอันยิ่งใหญ่ เมื่อมีวัตถุจริงอยู่ในมือหลัวเฟิง รู้สึกว่าความยากนั้นลดลงมาก หากมีการแนะนำอย่างละเอียดในระหว่างการศึกษา ในอดีตหลัวเฟิงได้ร่างรูปแบบลับมากมายจากอากาศบางๆและอนุมานรูปแบบอื่นๆ เอาล่ะ โมโรซาหลัวเฟิงจำได้ว่าเหตุผลหลักประการหนึ่งในการซื้อวัสดุเหล่านี้ก็เพื่อการเติบโตของโมโรซา หลัวเฟิงรีบหยิบชิ้นส่วนศพบางส่วนออกไปและเอาไปแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โมโรซาหลัวเฟิงส่งข้อความทางจิตของเขา ไม่นานโมโรซาก็มาถึงและถูกเรียกตัวไปที่หอคอยแห่งดวงดาว เจ้านายมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โมโรซาเห็นกองซากศพขนาดใหญ่ กองสูงเหมือนภูเขา ดวงตาของเขาเบิกกว้างอย่างช่วยไม่ได้ กลิ่นของซากศพเหล่านี้แรงมาก นี่มันอะไรเนี่ย โมโรซาไม่อยากเชื่อสายตา อาหารที่ดีที่สุดที่เขาเคยกินเป็นเพียงส่วนหนึ่งของร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่มีสายเลือด ที่มาอันโกลาหลในระดับสองของราชาเทพ ซึ่งน้อยกว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเขามาก เจ้านาย สิ่งเหล่านี้เตรียมไว้ให้ข้าแล้วหรือยัง โมโรซาเงยหน้ามองเจ้านายด้วยความตื่นเต้น หลัวเฟิงมองดูเขาด้วยรอยยิ้ม และพยักหน้า แน่นอน เยี่ยมเลยนายท่าน ท่านเก่งที่สุด โมโรซาตื่นเต้นมาก ในขณะนี้เขาสัมผัสได้เพียงว่า โลก ในร่างกายของเขามีสัญชาตญาณปรารถนาที่จะกลืนกินอาหารเหล่านี้ เขาสัมผัสได้ที่ไหนสักแห่ง อาหารตรงหน้าเขาเพียงพอที่จะผลักดันเขาสู่ระดับสูงสุดของชีวิต และกลายเป็นสัตว์ร้ายขั้นสูงสุดที่แท้จริง เพื่อให้ได้อาหารนี้มาข้าต้องเสียเงินเป็นจำนวนมาก หลัวเฟิงถอนหายใจ การจะเพาะพันธุ์สัตว์โลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ซากศพที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ของสิ่งมีชีวิตที่มีสายเลือดหุนหยวนในระดับที่สองของราชาเทพ ก็สามารถซื้อได้เช่นกัน ร่างกายจะคงสภาพสมบูรณ์ได้หรือไม่ สองประเทศโบราณนั้นไม่ได้มีไว้ขาย ซากศพสัตว์ที่ดีกว่าเหรอ มีเพียงสมบัติสี่ชิ้นเท่านั้นที่มีสิทธิ์แลกเปลี่ยน แม้แต่สมบัติสี่ชิ้นที่ดูไม่เด่นชัดที่สุดอย่าง สมบัติที่มีคุณธรรมกว่าพันล้าน ก็มีสิ่งมีชีวิตระดับจักรพรรดิจำนวนมากเฝ้าจับตาดูอยู่ เขาประสบความสำเร็จในการได้รับผลพันฝันหลังจากเอาชนะสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้หลายตัว และปิดกั้นสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองของอาณาจักรแห่งความฝัน ถ้าไม่มีความแข็งแกร่งก็ไม่มีทางได้สมบัติล้ำค่าเหล่านี้มาได้ หากไม่มีกำลังมากพอข้าเกรงว่าจะถูกปล้นทันที หลังจากทำข้อตกลงกับสองประเทศโบราณเสร็จ เจ้านายราคาที่ท่านจ่ายไปนั้นคุ้มค่าจริงๆ โมโรซารู้สึกตื่นเต้น ข้ามนอไอจออย่างยิ่งว่า อาหารเหล่านี้เพียงพอที่จะช่วยให้ข้าบรรลุถึงขีดสุดได้ แล้วข้าก็จะช่วยเจ้านายได้ เจ้าต้องเก็บอาหารนี้ไว้บ้างนะ หลัวเฟิงเตือน ถ้าเจ้ากินมันไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าจะไปถึงขั้นสุดยอดได้ ส่วนที่เหลือต้องคืนให้ข้าข้ายังต้องใช้มันอีก ไม่ต้องห่วงครับ ท่านข้าไม่ต้องการพวกมันอีกเมื่อข้าไปถึงอาณาจักรสูงสุดแล้ว โมโรซากล่าว ส่งข้าไปยังพื้นที่พักผ่อนโดยเร็ว ข้ารอไม่ไหวแล้ว เขาใฝ่ฝันที่จะไปถึงอาณาจักรสูงสุด ฮ่าฮ่าไปเร็วๆสิ หลัวเฟิงยิ้ม และโบกมือของเขาเคลื่อนย้ายกองวัสดุศพเหมือนกับเทือกเขาที่ต่อเนื่องกัน และโมโรซาไปยังอีกระดับหนึ่งของอวกาศ